Isuzu D-max Minor Change เปิดตัวมาแล้วครับ กระบะเบอร์หนึ่งของไทยเปิดมาในราคา ห้าแสนสี่หมื่น จนถึง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท มาพร้อมสโลแกนใหม่ที่ว่าเหนือลิมิตพิชิตโลกกันเลยทีเดียวครับ ปรับโฉมครั้งนี้เพื่อนๆน่าจะถูกใจนะครับ เพราะดีไซน์ใหม่เรียกได้ว่าปรับใหม่ทั้งคันเลยก็ว่าได้ครับ ใครเห็นผมว่าต้องชอบแน่นอน ได้ทั้งฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกัน ไฟหน้าที่เป็น Bi-LED ดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ บอกได้เลยว่าโคตรดุเลยครับ เป็นช่องช่องขนาดใหญ่สีดำเท่มากๆ กันชนหน้าก็ดีไซน์ใหม่ ในส่วนของไฟท้ายก็ดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกัน อันนี้ผมว่าโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เป็นไฟที่เป็นตัว L สามเส้นแบบตึงๆเลยครับ กันชนท้ายดีไซน์ใหม่ เป็นไงบ้างครับ ใหม่หมดจริงๆ เรามาดูของที่ถูกปรับปรุงกันบ้างดีกว่าครับในรุ่นใหม่นี้ มีการเปลี่ยนมาตรวัดเป็น Full Digital ขนาด เจ็ด นิ้วครับ มีการเพิ่มแป้นเปลี่ยนเกียร์พวงมาลัยที่เป็น Paddle Shift มาด้วย เปลี่ยนหน้าจอเครื่องเสียง เก้า นิ้วนะครับ มี Apple CarPlay และ Android Auto พร้อม เปลี่ยนเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ มีสองสีที่เห็นเห็นนะครับ มีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลดำ สวยใช่เล่นเหมือนกันครับ เพิ่มระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเข้ามาด้วย มีการเปลี่ยนกล้อง เอ ดี เอ เอส นะครับ เพิ่มระยะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เครื่องเดิมนะครับคันนี้แต่ปรับให้รองรับมาตรฐานที่เป็นยูโร ห้า และราคาเริ่มต้น ห้าแสนสี่หมื่น บาท จนถึง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับ มาดูรายละเอียดเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ เครื่องยนต์อย่างที่บอกนะว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมเนาะ เป็นดีเซล หนึ่งจุดเก้า วี จี เอส Turbo สี่สูบเรียง เป็น Turbo Charge วี จี เอส เนาะ กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ มี manual mode ให้เล่นด้วย และคันนี้เป็นขับสองเนาะ แล้วก็ดีเซล สามจุดศูนย์ วี จี เอส Turbo สี่สูบเรียงครับ พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ และก็มี manual mode ให้เล่นครับ และคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและก็ สี่ ล้อครับให้เลือก แยกเป็นรุ่นย่อยหลายรุ่นเลยนะครับ จะเป็นแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ รุ่นที่เป็น Highlander สอง ประตู ราคาตั้งแต่ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท จนถึง เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท และ Highlander สี่ ประตูนะครับ ราคาตั้งแต่ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท จนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท และสุดท้ายครับก็คือตัว V-Cross ขับ สี่ ครับ ราคาตั้งแต่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท จนถึง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทครับ แล้วก็ยังได้พวกระบบความปลอดภัยจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ พวก Adaptive Cruise Control Stop and Go ด้วยนะครับ ระบบตรวจจับวัตถุด้านหน้าเนาะ แล้วก็เตือนการชน เบรกอัตโนมัติก็มีมาเหมือนเดิม ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ก็มีมาครับ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางจราจรก็ยังมีครับ blind spot ที่กระจกก็มีเหมือนกัน เซ็นเซอร์คันนี้มีมากถึง แปด ตัวเลยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ ตัว ด้านหลัง สี่ ตัว แล้วก็กล้องมองภาพขณะถอย อันนี้ไม่ได้กล้องรอบคันจริงหรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าน่าเสียดายเล็กน้อยนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลราคาแล้วก็ข้อมูลคร่าวๆของถือว่าเป็นตัว Isuzu D-max Minor Change เลยนะครับ ตัวนี้เพราะว่าปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย และเพื่อนๆล่ะครับ ชอบ D-Max หน้านี้หรือเปล่าครับ